นั่นของใคร
มาได้ยินอยู่คุยกับลุงโจมั้งเถอะ
<laughs>
บอกพ่อไปสิว่าของคุณอ้นสีซีฟู้ด
อ๋อ
ลองป่าดูอยู่นะแม่
อ้นสีซีฟู้ด ใครสั่งอ่ะ ใครสั่ง
นี่อะคะเจ้าของ
อ๋อ กินใหญ่เลย โอ้ เดี๋ยวนี้ร้านเขาขยับขยายใหญ่โตนะ เดี๋ยวนี้นะ อือหือ ดูดิ มีฝั่งนี้ มีฝั่งนี้มีฝั่งโน้น
ก็เหมือนเมื่อคืนนั่นแหละจะให้ชิมหน่อย
SunitJo Travel Channel ยูทูบครับ
ค่ะ มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอ้วันนี้มียูทูบเบอร์มาหลายคนนะฮะ หลายช่องนะฮะ กล่องเท่าไหร่นั่นน่ะ
อันนี้
ห้าร้อย
อันนี้ เสมือนนี่ อือหือพี่ฟุก ได้สต็อปไปเปล่าเมื่อกี้เกือบโบกน้อยนา
เกือบมีเหตุการณ์เกือบมีเหตุการณ์
เอาส่งมาอีก
อยาก
ทะเลาะวิวาท
อยากอะไรช้อนแกงนะ อยากอยากกินช้อนแกง
อยากโดนช้อนแกงอ๋อ
อยากโดนช้อนแกงใช่ไหม
อะไรนะพี่แจ็คแมคโครเหรอ
แจ็คแมคโคร
จ้ะ
แจ็คแป๊คโฮ
แจ็คแป๊บโฮ
อยากโดนช้อนแกงเจเล็กว่ะ <laughs>
ใครเอาตัวแจ็คแมคโครมาร้านเจเล็กได้เอาแมงดาไปสามตัว
เอ๊ะแจ็คแป๊คโฮใช่ไหม
กุ้งอบเกลือหนึ่งกิโล
ได้ ได้
ภายในพรุ่งนี้
โอ้ยพรุ่งนี้ไม่ทันในคิวเยอะ
น้อยหนาบอกเกินไป
<laughs>
เอากล่องมาเร็วๆ จะให้พี่ไปเป็นพิเศษให้กล่องไป เราพูดตลอดแหละนะแล้วก็ไม่เคยโทรมาหรอก นะ
เหรอ
พี่ว่าคำขอบใจ
แม่เล็กสันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงโบก็มาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปไหนพี่พวกเรา อ๋อ
เมนูอะไรเอ่ย
น้อยนาถุงแรกอยู่ไหน
ยำปูม้า
ถุงแรกเลยนะอันนี้เซ็ตน้ำจิ้มพี่ <coughs> ขาคุณจอ
ครับ
อันนี้ปูม้าไข่ปูก้ามปูไข่หมึกค่ะสามร้อยนะคะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ คลิปเมื่อวานตาตึงมากค่ะดูห้ารอบจ้าขอบคุณมากค่ะคุณอะไรนะคุณเอาใจ
อ๋อคุณปูเคนโด
ใช่ค่ะ
ปูเคนดู
คนกินบอกว่ายังจุกอยู่ที่คอเลยแต่วันนี้มาซ้ำอีกแล้วค่ะพี่ปู
อ๋อทีแรกจะทานแล้วค่ะหอบกลับนะคะ เปลี่ยนใจหอบกลับ อันนี้ก็เห็นอยู่นะคะว่าก็พอได้อยู่ ไข่ปลาหมึก อันนี้สามร้อยบาทนะคะ
เซตที่เจเล็กกำลังทำคือ
เดี๋ยวตัวย่อมไปตัวนะ
สามร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
โอ้โฮ ซื้อเยอะนะ
เมื่อวานน่ะมาทานไปเยอะค่ะ
อืม เจ้านี้เหรอครับ?
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะคุณได้ติดตามคุณสันบ้างไหมคะ
อืม ไม่ได้ดูเลยครับ พอดีง่วงนอนครับ
เมื่อวานทานแซลมอนไปครึ่งโล
<chuckles>
ค่ะคุณคุณคุณตามได้ดูไหมคะเมื่อวานมีแซลมอนครึ่งโล
พอดีผม ไม่ไม่ได้ดูเลยครับง่วงนอนครับ เพราะว่าไม่สบาย <chuckles> ไม่ได้ดูใครเลย <chuckles>
น่าทานทุกเมนูเลยค่ะคุณสันใช
ดู ดูช่องแจ็คแป๊บโฮอยู่เมื่อวานครับ
่ ร้านเจเล็กคือน่าทานทุกเมนูนี่แล้วเดี๋ยวซันจะพาไปดูนี่ทุกคน
สอน อ่าเดี๋ยวเอาน้ำแข็งด้วยค่ะอ่าคุณเข้ามาขายข้างในได้นะคะ
อ๋อได้ ๆๆไม่เป็นไรครับ
อ่าเปิดให้พี่ซันหน่อยค่ะ
คุณเข้าถึงตัวเราได้ค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้เซตนี้สามร้อยนะคะนี่
ครับๆ สามร้อย ใช่ไหม
นี่ได้ปูม้า
ร้านขยับขยายใหญ่โตนะ
ไข่ปูก้ามปูแกะแล้วก็ไข่
ต้องเดินไปเดินมาเนาะ ดูดิ
พี่ปายแอบดูนี่
หมึกนะคะนี่แล้วก็หมึกไข่นะคะ
โอ้โฮแซลมอน
เอาล่อเฉยๆเอาล่อเฉยๆแต่ทำไมไหม
แซลมอน แซลมอน
คุณปูบอกว่า
วันนี้ทำไมมาเป็นชิ้นนะ
คุณปูบอกว่าฝากน้องปายกินเผื่อ เอฟ ซี ด้วย
คุณปายรู้ไหมคะทำไมเอามาเป็นชิ้นแบบนั้นทำงานไม่ทัน
แล้วเดี๋ยว เราให้แม่น่าเปิดเอ่อเซตคุณอ้น
ก็เลยหอบมาแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเดี๋ยวเอามาหั่นหน้าร้านแต่แต่ไม่ได้หลอกเอาตังค์ไม่สั่งไม่เป็นไรนะ
อ่ะอันนี้เซตนี้คุณปายเอากลับ กรุงเทพหกร้อยบาทนะคะ
อืม
โชว์เฉยๆอ่าจับนอนไปยืนตรงไหนมารู้สึกมีมด
อ่ะลูก
เนี่ยลูกอันนี้คู่กันนะ
นี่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 อันนี้เป็นเมนูอ้นสี่ซีฟู้ดนะคะ
<chuckles> พ่นสีซีฟูด
นี่เซตนี้หกร้อยทุกคนกุ้งอบเกลือแต่วันนี้ไม่ไม่หนักเกลือนะคะทุกคน
เนี่ยเหรอ?
ไม่หนักค่ะ
พ่นสีซีฟูด
แล้วก็นี่มี
มาได้ไงเนี่ย
หมึกไข่ไซส์ใหญ่นะคะ
นะ ไปเร็ว
แล้วก็ก้ามปูแกะนะคะ
มานี่เนี่ย แล้วอันนี้คู่นี้นะ
จุกๆไหมคะ เอฟ ซี
แซลมอนวาซาบิ
เอาไม่น่าอวดเลยนะอ่าของคุณอะไรนะคุณเคสเป็นปกติได้ค่ะเพิ่มอีกแล้วนะคะคุณซัน
เพิ่มอีกแล้ว
เพราะว่าแม่แม่
คุณปายบอกไม่พอสั่งไปไม่พอกิน
แม่ตั้งใจจะ
กินกันให้จุกไปเลย
ตั้งใจจะโชว์แซลมอนจริงๆนะลูกนะที่ว่า
แล้ว ทุกเมนูคือเผ็ดแบบว่า
ไหนไหนแซลมอน
เอาเผ็ดแบบว่าสุดของที่ร้าน
เนี่ยค่ะ
อ๋อ แซลมอนอยู่นู่น
แม่เดี๋ยวกล้องนี้ก็น้อยใจแล้ว
ไม่เป็นไร ไว้นั่นแหละ ไว้นั่นแหละ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ปลานิลชุบ ชุบสีใช่ไหม <chuckles> ไม่ใช่ปลานิลชุบสีนะครับแซลมอนนะครับ
นี่ทุกคนแซลมอนสดๆ
<chuckles> โอ้ แซลมอนจริง ๆ นะ นี่ มาจากลุ่มน้ำไหนครับ
นอร์เวย์
อ๋อ ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหม
ไปแล้วนะคะ
นอร์เวย์
เอาเลย ๆ <chuckles>
เห็นเขานิยมคุยกันว่า阿拉斯ก้าไม่ใช่เหรอ
阿拉斯ก้า
ปูค่ะ นะคะ
<laughs>
ใช้ปู
แซลมอน阿拉สก้า
ดีใจนะคิวไม่ล้นได้เอาใจพี่ไปนะเอาใจคุณเคสก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณพรสุกค่ะสุกเลย
คุณเคสก็เป็นรถปกติ
เฮ้ย ตำรวจมา
เหรอ
นั่นน่ะ ฮะ
อย่า
จับไพ่เปล่า
ใส่แมสหรือเปล่าเขาจัดการนะ
เออจับใช่ไหม ใส่ดิ ใครไม่ใส่ปรับสองหมื่นนะครับ
อ่าแล้วเปิดดูดน้ำได้ไหมล่ะ
ความเผ็ดทุกคน
ไม่ได้ ปิดตลอดเวลา
ใครใส่แมสสองชั้นนี่โดนจับ
เหรอ
เหมือนซ้อนสองอะ
เออซ้อนสองก็ดีกว่าซ้อนสี่
แล้วนี่หายใจไม่ออกนะแม่ ผมก็มาถ่ายรูปเราไปแล้วเมื่อกี้เศรษฐกิจ ถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้
คุณลุงหนักหนาสาหัสกว่านี้คุณลุงก็เจอมาแล้ว
<laughs>
เอฟ ซี สปปลาวสวัสดีค่ะ
เมนูต่อไปยำปลาอินทรีนะครับ มีไหม ยำปลาอินทรีไม่มีเหรอ
อ่าจำผิดร้านแล้วค่ะ
เข้ามาแล้ว
<laughs> ยำปลาอินทรีไม่มีเคยมีไม่ใช่เหรอ
ค่ะสบาย
ไม่มี
เคยมีนะแน่นานนะ แม่แม่นี่ไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
ร้านเราขอชื่อไปซีแดดเดียว
เออเออเออประมาณนั้นแหละ <laughs>
แม่อุตส่าห์จะแกงลุงโจหน่อย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ <laughs>
ดูไลฟ์สดแล้วฝากเข้าไปดู YouTube ต่อตอนกลางคืนด้วยนะ
คุณปายตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะมันใหญ่แต่มันไข่ไม่เปี้ย
ใครที่ยังไม่ได้
โอ้
นี่เปี้ย
ติดตาม
โชว์ไข่หน่อยโชว์
กว่า
ตามที่ช่อง
ไข่หน่อย
ค่ะ
ซันชนัน Channel ด้วยนะคะ
โอ้ ไข่ใหญ่มาก
นี
อันนี้ไม่ใช่ไข่ปลอมนะฮะไข่จริงนะครับไข่
่
นี่จริงๆก็เกือบเครียดนะสี่ช่องเนี่ยนะ
แมงดา <laughs> เอาเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย เปิดไฟช่วยหน่อย
ได้ยินเสียงพี่โจใช่ค่ะพี่โจนี่พี่โจอยู่นี่
เปิดไฟช่วยหน่อย สวัสดีครับอย่าด่าผมนะครับ
เดี๋ยวเราผม
<chuckles>
ห้ามด่าลุงโจนะคะเพราะลุงโจไม่ได้อยู่กกอกแล้วนะคะ
เออใช่
แม่อุตส่าห์ไม่ไปแวะแล้วนะ
ไม่ได้อยู่กกอกแล้ว
อืมใช่ใช่ลูก
วันนี้เจ้าเดียวจริงๆเลยเนี่ยเยอะมากเลยนะ เอาไปขายแล้วครับ
ใครอยากดูภาพบรรยากาศคลิปเจ๊เล็กสดๆแบบนี้นะ
เขาเอาไปขาย
หิ้วยำไปขาย
กดติดตามไว้นะคะถ้าวันไหนซันว่างซันจะไลฟ์สด
มีนะหิ้วยำอะ
ร้านเจ๊เล็กผ่านเพจนี้นะคะทุกคน
ฮานั่นนาเปิดไฟแล้วเว้ย
แม่ขาวขึ้น
ทักทายเอฟ ซีจากนครสวรรค์หน่อยครับเจ๊ค่ะสวัสดีเอฟ
เออแม่ขาวขึ้นเลย เมื่อกี้แม่ดำปีเลย
ซี นครสวรรค์ด้วยนะคะคุณธีรพัฒน์รินทองมานะคะ
ปกติก็ยิ่งขาวๆอยู่
อ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ
เอาดิ สรุปแล้วลูกไหลใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไลฟ์สดค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์ อยากให้เจ๊เล็กทำน้ำยำใส่ขวดขายเลยค่ะ
อืม
มันไม่สะดวกอะค่ะ มันมันทำใจไม่ได้ค่ะข้าวของมันไม่เคยใส่สารกันบูด
ต้องจ้างพนักงาน
ใช
ใช่ไหมคะ
่
ถ้าคุณมาซื้อเราตรงนี้ใหม่ๆเลยได้ คือ ซื้อเราไปใส่ตู้เย็นน่ะนะ
สวัสดีค่ะน้องพัฒนพงศ์นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย สบายดีไหมคะ
มา อันนี้จะให้ติดเอาไปให้พี่เคสดูตัวด้วยนะคะ นะลูกแยกบ้านนะอันนี้ของพี่เคสเพื่อนพี่ปาย ไป เพื่อนพี่เคสวันนั้นที่มาทานแล้วก็ห่อไปให้พี่ปายไงพี่ซัน
อันนี้ตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะคราวนี้พี่ซัน พี่เคสสั่งให้พี่ปาย
อย่าแกล้งเจ๊เล็กกับพี่ซันชอบเวลาแกล้งกัน <laughs> ไหนสบายดีค่ะแม่แล้วแม่ล่ะคะที่ประจวบเงียบนะคะ
<laughs> อ๋อ จ้ะ
สุดๆค่ะน้องไนท์ลูก
โอ้ เยอะเลย
แม่จะชวนพี่ซันคุยพี่ซันตอบเม้นถึงแม่เลยลืมแล้ว
ขนาดนี้ไปเอาเอาเป็นเป็นอะไรเป็นที่ระลึกเหรอ เป็นที่ระลึกเหรอ
แม่เอาไปเป็นที่ระลึกเหรอ
คือเอาไปใส่ประดับ
ไม่คือให้ติดไป
เอาติดไป
คืออันเนี้ยเพื่อนคุณปายอ่ะเคยมาทานแล้วแล้วเราก็เคย แล้วคุณปายเคยฝากหิ้วกลับไป อ่ารถชัปเปอร์
ชอปเปอร์ บิ๊กไบค์
ฟ้าร้องเลยชัปเปอร์เนอะ
แล้วอันเนี้ยเอาติดไปให้เพื่อนคุณปายดูว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนคุณโจ
อ๋อใช่ใช่
อันไหนน่ะ
วันนี้เป็นยำแมงดา ครับพี่ซันสวัสดีค่ะครูฟ้า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซ้อนให้ลูก
ส่วนไหนของแมงดาคะที่กินแล้วเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซ้อน
กระเพาะมัน
ก็คือกระเพาะนะคะ
ค่ะจ้ะ
คือแม่เล็กเก็บหมดแล้ว
อ่าเก็บไว้ให้ลุงโจกินค่ะ
ใช่จะได้เมา
จะดีไม่ไม่ต้องเปลืองเบียร์
ค่ะน้องคุณโจชอบกินเบียร์ทุกวันก็กิน
จะได้ไม่ต้องเปลืองเบียร์
กินเส้นเมานะคะ
กินกินแล้วเมาไม่ต้องเปลืองตังค์
ก็เมา อันนี้ของคุณเคสเอาเป็นข้าวโพดมะม่วงไหลหรือว่าข้าวโพด
ไหล
ไหลอย่างเดียวนะคะโอเค เดี๋ยวไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคุณเคสน้อยใจเอาใจจากพี่ปาย
อันนี้อันนี้ไปกรุงเทพเหรอ
ใช่จ้ะ
น่าจะไม่ละลายเลย
มันละลายไหมแม่น้ำแข็ง
สี่ชั่วโมง
แม่ตอบลุงโจได้ดีว่าน้ำแข็งละลายเปล่า
ละลายแต่ใส่กล่องโฟม
คุณโจ
เขาใส่กล่องโฟมอีกทีนึง
ทำไมน้ำแข็งมันจะไม่ละลายใจคนมันยังเคยละลายเลย
อ๋อใช่ใช่ครับ
นะพอเจอ
พี่ซันชิมหน้ากล้องด้วย
<chuckles>
แน่นไปหมดแล้วค่ะ
ใหม่ๆหนูเจอคุณโจนะคะใจละลาย
ฮะ
เดี๋ยวนี้ชินชาเลยค่ะ
ทำไม ด้านชา <laughs>
เอฟ ซี ขอบคุณค่ะครูฟ้า
โควิดไม่เป็นเป็นเอดส์
อ้าว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs>
เดี๋ยว
ตรวจแล้วโควิดไม่เป็นเป็นเอดส์
อ่า น้อยหนานี่ของคุณเคสนะ น้อยหนาต้องแยกบ้านเอาใจดูแลพี่ปายให้เรียบร้อยนะ
นี่วันนี้น้าหนาดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ มีอะไรเป็นพิเศษเปล่า
ก็เมื่อวานได้คลิปไปอ่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อพี่ซันมาเมาที
ค่ะ
คุณโจขอโทษที่เมาว่าพี่ซันนะคะ
ได้
เมื่อวานมีแฟนคลับมาทานตอนมืด รู้ไหมเป็นแฟนคลับใครคุณถ้าคุณดูอยู่คุณต้องดีใจนะ แฟนคลับน้องฟรอง
น้องฟรอง
ยำยั่วยั่วพี่ฟองอะ
อืม
ยำยั่วบายฟรอง
ยำยั่วๆใบฟรอง
ใช่ น้องน้องชื่อ เดี๋ยวนะ น้องชื่อน้องอะไรนะ ชื่อสองพยางค์ ฮะ เดี๋ยวดินึกชื่อเด็ก อ๋อ น้องเจแปน
อืม
บอกว่าเป็นแฟนคลับพี่ป๋อง
อือฮึ
รู้จักหมด ยำรถถุง ยำรถถัง
<laughs>
ยำโค้ก
อ่าเรียบร้อย
น้อยหนาต้องอัดต้องอัด
นะคะ ห้ามหลอกกันนะคะ
ม่อนซาบิ
มันวาซาบิค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ทานห้าร้อยห้าสิบครึ่งโล อันนี้จะทานสองร้อยบาท
อืม
ค่ะ
เป็นต่อไปเป็นยำแซลมอนวาซาบินะคะ
ถ้าวาซาบิไม่ใส่ปลาร้าเนาะ
ค่ะ ไม่ละ คุณปายไม่ทานอะไรเป็นปลาร้าเลยค่ะ
ครับ
ดูก่อนนะคะ แต่บ้านคุณปายจะทานเผ็ดมาก
อืม เผ็ดแบบจุกๆพริกแบบแน่น
ดูก่อนนะคะ
ๆวาซาบิแบบ ยั่ว
อ่าเสื้อลายทหารนะคะ
ๆนี่
โอ้โฮ
ดูวาซาบิเอานะคะ
วาซาบิ
พอนะ
เยอะมาก
หนูที่ร้องกรี๊ดเลย
อันนี้ก็ช่องหนึ่ง
อ๋อ ช่องอะไรครับ
อ่า
<laughs> ถ่ายเล่น
แล้วถ่ายยังไงอะคะ คนติดตามเท่าไหร่ คนดูเกือบห้าหมื่นไปดูมาอยู่อะ
ๆ จริงเหรอ?
<laughs>
คนดูเยอะเนาะ ตอนนี้ยอดตกเลยตอนนี้ คนก็เครียดเรื่องโควิด คนไม่ค่อยดูคลิปตอนนี้
ก็คุณโจ หนูพูดตรงๆ คุณโจก็ต้องฝากตัวฝาก อ่า ฝากผีฝากไข้ไว้กับคุณคุณปายค่ะ
อ๋อ ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ
แอบ แอบแอบส่องเฟซวันก่อนคนถ่ายแซ่บกว่าเจ๊เล็กเยอะใช่สิพี่โจยังเข้าไปแซวอยู่เลย
<laughs>
ชอบนะ
รู้เหมือนคุณปายคล้ายๆรู้หน้าที่
ต้องชิมใช่ไหม
ค่ะ ประจำให้ให้ทานได้ ไม่ประจำให้ทานได้แต่ให้ชิม ว่าคุณปายมีความพึงพอใจแค่ไหน
คุณปาย
แล้วประจำกับประจวบไกลกันไหมแม่
<coughs>
อะไรนะ
ประจำกับประจวบไกลกันไหม
ถ้าไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะ
อ๋อไม่รู้สิ รู้จักแต่ประจบ
แหม
เติมอะไรเติมเลย บอกได้นะ
พอนะคะ
โอ้ย
โอ้ดู
ดูสีหน้าทุกคน
ฉุนเหรอ ฉุนวาซาบิ
สีหน้า
เกินไปไหมคะ จะได้เพิ่มน้ำยำใหม่
อืมมันสดชื่นใช่ไหมคะคุณปาย
ฉุนวาซาบิ
นะประจวบประจบประแจงนี่ลืมไปเลยนะพอเจอคุณปาย ไม่แต่คุณปายชอบ ระดับเนี้ยนะ
โอ้ นี่
ไม่หรอกทำไมแบบนี้ไหมคะ เหมือนจะ จะอะไรอะเมื่อคืนทานไปเยอะไงหกพัน
ใช่ ก็คือน้องปายทานไป
สองพันได้เหรอลูกนะ
สองพันกว่าบาทนะคะ
จ้ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้ แสดงว่ามีกะตังค์นะนี่เนี่ย คน คนมีกะตังค์นะเนี่ย มีอันจะกินนะเนี่ย กินเยอะขนาดเนี้ย
ยี่สิบก็มีตังค์โหย
<laughs>
สับอยู่ข้างๆอ่ะเก็บไว้ให้ดี
กินทีสองพันกว่า แล้ววันนี้หิ้วอีก หมื่นหนึ่ง โอ้ เป็นหมื่นเลย มาสองวันหมดเป็นหมื่น
ไม่ให้อะไรมากแล้วแหละ
ค่าโรงแรมต่างหาก นะ ค่าที่พักต่างหากใช่ไหม พักค่าที่พักอีกต่างหาก ค่าน้ำมันรถอีกต่างหาก โอ้ ลงลงทุนมาไกลมาก
อะไรลุง ลุงบ่นอะไรอ่ะ
นอนข้างทางครับเก็บค่าโรงแรมมากินเจเล็ก
นี่ อ๋อ เจอ อ๋อ นอนประหยัดเอาใช่ไหม
คุณปายเนี่ยให้คุณปายแค่นี้พอนะ
ครับเจเล็ก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ที่นี่สามร้อยห้าสิบมีนะ จริงๆ โรงแรมสามร้อยห้าสิบมี ไม่ต้องพักหรู เอาเก็บเงินไว้กิน
โอ้เนี่ยคุณปายเจะเล็กไม่ดึงเจะเล็กพิเศษคุณปายนะ
โอ้ สีจัดเลย เขาเรียกว่าแซลมอนอะไรนะ
อ่ามอนบิลุง
ไม่ใช่ ชื่อพันธุ์
ที่ไหนคะ
แซลมอนประเทศอะไรนะ
ๆ นอร์เวย์
ไม่ใช่นอร์เวย์ สายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไร
ไม่รู้ ชอบชอบจำได้อยู่แต่
สายพันธุ์อินเดีย
สเตอร์เจียนอะไรนะ
อ่าจะจำได้อยู่แต่阿拉斯ก้า
ไม่ใช
อาการนั้นมันปูแม่
่
นั่นแหละ แสดงว่าบ้านพี่ปายเนี่ยพอได้แพ้แซลมอน
โอ้โห ได้ ได้ ได้หมดนั่นเลยเหรอ โอ้ได้เยอะมากเลยเนาะ
หมดนี่เท่าไหร่คะแม่เนี่ย
อ่า ไม่จริงๆเนี่ยบอกตรงว่าเนี้ยก็สองร้อยของคุณปายแล้วล่ะค่ะเนี่ย
อ่า แต่นี่แถมให้
แต่เนี้ยแถมให้เนี่ย
เออ ได้เยอะมากเลย ถ้าเกิดผมซื้อแถมงี้ไหมครับ
โถ เคยได้อะไรไปที่เสียตังค์เท่าไหร่เชียว ใช่ไหมพี่ดอนนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณอัญชลี
หยอกหยอก
ขนาดฟรียังได้กินเลยใช่ไหม
นะคะสวัสดีค่ะ คุณพี่รัตดาวัน
โหได้เยอะมากเลยดูสิ
พอนะคุณปายเนาะ
สองร้อย
ไม่ส่องนะที่มือนี่แหละเนี่ย
อ่า
บางครั้งลุงเหน่งซื้อยังสามร้อยแล้วที่มือเนี่ยนี่เปิดอีกนะ
อืม
ได้ เดี๋ยวน้ำแข็งแช่
ลูกลูกมือน้อยเนี่ย
ของอัน คุณปาย
ลูกมือน้อยแปลว่าอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดจะไหลไหมคะข้าวโพดอย่างเดียว
พอดีพี่ซัน ไม่ค่อยเก่งภาษาเนี่ย
ใช่
เยอะเนาะ
จ้ะ
ปปค่ะ
จ๋าไหลหน่อย
นี่หมดนี่หลายพันนะ
แม่วันนี้กี่บาทอะ อะไร
หลายตังค์อะเนาะ
กี่บาท
หลายตังค์
ทั้งหมดเนี้ยเหรอเดี๋ยวแม่บอกตรงเงินให้เลยในโลกแห่งความเป็นจริงเลยลูก
เดี๋ยวแม่บอก
หาไม่เจอแล้วแม่งเหมือนโกหกมันอะน้อยนาแมงดาสามร้อยห้าสิบ
แมงดาสามห้าศูนย์
อ่าเซ็ตคุณอ้อมสีซีฟู้ดหกร้อย
หกร้อย มาลุ้นกันนะครับว่า
แซลมอนสามร้อย
ว่าเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็
สวัสดีลุงโจด้วูย
เซ็ตป ปูม้าสดไข่ปูก้ามปูไข่หมึกนะคะสามร้อย
สามร้อย
จ้าเท่านั้นนะคะลูกจ๋า
อ๋อไม่เออไม่ได้มาค่ะ ไม่ได้มา
นะแค่นั้นนะคะคุณไปนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดอันนี้
พันสี่ห้าสิบ
เสร็จแล้วนะคะจะเสร็จคุณไปแล้ว
พันสี่ห้าสิบโอ
รอโควิดเลยหมดไป้หาเจเล็ก
พันสี่ห้าสิบเมื่อวานกินไปสองพันก็เป็นสามพันสี่ห้าสิบ
มากครับเอาไว้หมดก่อนแล้วค่อยมานะคะคุณดาวิด
สองวันมากินสามสามพันสี่ห้าสิบโอ้คุ้มมากนะครับสุดยอดเลยนะเอฟ
ถ้าพูด ไปสองพันไป
ซีนี่ ถือว่ารักกันจริงนะครับแหมมากินไกลถึงขนาดนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
อันนี้อีกพันสี่ห้าสิบ
SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เมื่อวานสองพันวันนี้ จะดูมันจะ